กราบสวัสดี FC สุผู้สุคนทุกท่านนะครับวันนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบั้งไฟชิงเงินแสนทุ่งนางโอกนะครับมื้อนี้สิเป็นจังใดนะครับโปรดติดตามนะครับ สิงห์เมืองอาจครับบั้งแรกก่อนเวลานะครับสามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านครับ บั้งที่สองแบ่งท่องนะครับก่อนเวลาคือกันสองร้อยแปดสิบคะแนนจาวนะครับผม แล้วกันในเวลาบั้งที่หนึ่งจอยเจริญสองร้อยสี่สิบสามคะแนนไม่ผ่านบั้งที่สองเทพประดิษฐ์เมืองเสนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สามฟ้าหลังฝนหนึ่งร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สี่วุฒิชัยเบิกฟ้านะครับแตก ค่าฐานนะครับผมจาวนะครับบั้งที่ห้าเทพพนมนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่หกตะวันเดี่ยวครับสองร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เจ็ดกะรอกน้อยนะครับสามร้อยแปดสิบห้าคะแนนจาวหมวกนะครับบั้งที่แปด หนุ่มกทมอ่าวเทียนนะครับสามร้อยเจ็ดสิบคะแนนจาวนะครับบั้งที่เก้าสราชวงศ์สองร้อยคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบช้างเผือกสองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านครับสิบเอ็ดถ้ำหยุ่นครับสองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับสิบสองนายกสั่งลุยนะครับบวกเทพสมพรนะครับสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสาม ทันพัฒน์การช่างนะครับสามร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบสี่แตงโมบวกชอมะขามหวานครับสามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบห้าสอพรพิมงสอพรพิมลครับบวกหนุ่มสะพานใหม่นะครับสามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบห้า สิบหกนะครับผมไล่บินสิงห์หนองบวบนะครับผมสามร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเจ็ดโกยค่ำนะครับสามร้อยหกสิบห้าคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบแปดทองผักดีครับสองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบเก้าโดเจริญสองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเทพสมพรนะครับสองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับผม อ่ะมื้อนี้ก็ดีใจนำผู้โชคผู้หมานนะครับผู้ประมาณก็สู่ไม่มืออื่นบ้านโป่งนะครับภาคสนามสามร้อยเพียงๆนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ